ยอดตาเนาะทุกคนยอดตายอดหลังได้เนาะตาไสองข้างก็ได้เนาะเออสองยอดก็ได้สามยอดก็ได้สี่ยอดก็ได้เพราะว่าว,าวัคซีนจะเดือหลายเลยต้องยอดหลายแน่ออันนี้มันดุกพข้าม่เนาะเป็นสายสอนสุวรรณแม่ฟันน้ำเข่าโตละสองล้านห้าเนาะไก่แม่ซื้อมาอยู่นี่นะแม่ฟันราคาสองล้านห้าเลยทุกคน ตอนพ่อพันกัดเย็ดนักแม่เน,ะยยน,ไไนเาะอุ้ยวัคซีนกันหนเอาเลยเย็ดโต้ตุ๊กต่อต่อเด็ดฮ่าฮ่าโอ้ยเดี๋ยาวัคซีนแกน้อยวัคซีนหนึ่งหลอดได้ร้อยโตเด้อถ้าเหลือวัคซีนเหลือสามารถไปยอดให้พ่อแมวพัน ก็ได้เนาะหรือบ่อยากใยอดให้คอไปฟันกระทิ่มก็ได้เนาะบ่ต้องเสียลายเนาะถ้าไฟว่าเสียลายวัคซีนถ้าไกล้ตายกับวัคซีนเหลือไฟสิซสียลายแบบใดก็แล้วแต่เนาะซื้อวัคซีนมาใกล้ค่อยน้อยเดียววัคซีนมันเหลือถ้าเสียลายวัคซีนก็บ่ใช้ก็ได้เนาะปล่อยให้ใกล้ตายตัวใดรอดก็จังเลี้ยงต่อเนาะตัวใดบ่รอดก็ฝังทิ่ม ตัวใดใหญ่แข็งแข็งกับเลี้ยงต่อไปเนาะตัวใดบ่งงามบ่สมบูรณ์กับปล่อยมันตายไปตามธรรมชาติเนาะเลี้ยงแบบธรรมชาติตายแบบธรรมชาติเนาะโอเคโอเคอะไรแล้วเนาะ